กับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับวันนี้ครับ คู่แรกในรายการครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างก้องโนนทอง ส.สมานพลครับจะพบกับคนหลังเขาศิษย์ไทยแลนด์ครับ ประวัติของน้องมันทั้งคู่ก็มีดังนี้ครับ ก้องโนนทอง ส.สมานพลครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดขอนแก่นครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมีเสี่ยวุฒิพอหลักบุญเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายมีที่หนึ่งเอื้อสัมพันธ์เป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ชกมาแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้งชนะ สามสิบเก้า แพ้ หก ครั้งครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องโนนทองก็ ชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มจากที่อุบลแล้วก็ไปชนะน็อก ยกสี่ครับมังกรทองมกชสุพรรณบุรีครับที่ราชดำเนิน ส่วนคู่ชกวันนี้ก็คือทางด้านมุมน้ำเงินครับ คนหลังเขาศิษย์ไทยแลนด์ครับ มีชื่อจริงว่า นายสุรชัยคำตองครับนักชกจากจังหวัดเชียงรายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันครับ นี่ครับ มีไทยแลนด์ปิ่นสินชัยเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาทั้งหมด สี่สิบ ครั้งชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ สิบเอ็ด ครั้งครับฟอร์มหลังสุดก็ไปแพ้คะแนนวังไพรแบงค์ยูโรครับที่ลุมพินี วันนี้ที่มุมน้ำเงินนี่มีดาวเด่นสศักดิ์เกษมครับมาถอดมงคลแล้วก็มุมแดงนี่มีที่หนึ่งก็สัมพันธ์ครับ เทรนเนอร์ผู้สอนมาถอดมงคลที่มุมครับ
เอาละครับความมันของเราครับทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผ่านทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด คู่แรกครับเปิดหัวด้วยก้องนนทองเจอกับคนหลังเขาครับ เดี๋ยวดูว่าคู่นี้เนี่ยใครน็อกใคร สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับได้แก่กรรมการธีรวุฒิศรีละครครับให้คะแนนสามท่านมีพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกครับและอารันนุชกลางครับ
อ่ะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมเลยนะครับเวลาสวยๆแบบนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เจ เค เอ็น สิบแปด ครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับ คู่แรกออกสตาร์ซูเปอร์ฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ กางเกงสีแดงนี่ขอนแก่นนะครับก็ซ้อมอยู่พอหลักบุญครับน้ำเงินนี่อยู่กับพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับแต่ว่าเป็นคนที่จังหวัดเชียงรายแต่ซ้อมอยู่เชียงใหม่ รูปร่างช่วงชกนี่ดูมุมน้ำเงินนะครับคนหลังเขาจะได้ลอยครับอ่าหนึ่งร้อยสิบห้านี่ไม่น่าจะเสียเปรียบใครอ้าวหักล้มไปแล้วครับ
โดนตัดทิ้งไปสองครั้งครับคนหลังเขาที่มาที่ไปก็น่าจะมาจากจังหวัดเชียงรายครับมีแต่ภูเขาครับ
อ่า
สอบถามสอบถามไทยแลนด์มาแล้วนะฮะ
ครับ
ตั้งชื่อเป็นคนหลังเขาครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันครับ รุ่นราวคราวเดียวกัน
ดูมุมแดงนี่รอยสักครับที่บริเวณแผ่นหลังนี่สวยงามเลยนะครับ อ่า ดูอาวุธกัน ค่อยๆขยับเข้าไปครับสำหรับทางด้านก้องนนทอง
ครับ
โอ้เตะขาก่อนเลยนะ
ดูแผ่นหลังนี่โอ้โหโชว์เลยครับ อ่ามังกรเต็มหลังเลยครับต้องมาดูครับว่าวันนี้เหนียวไม่เหนียวครับแหมรูปร่างช่วงชกเล็กกว่าก็ต้องขยันต้องชวนทะเลาะแหละครับก้องโนนทอง
นี่แหละครับนัก
ไปยืนคุยไม่ได้นะพี่น้อยนะ
ใช่ครับ ขอนแก่นเจอเชียงรายครับ ก้องโนนทองเดินเข้าหานี่คนหลังเขาตอนนี้ยังไม่เดินครับ ศึกษาเกมการชกไปก่อน
ดูจากการชกของมุมน้ำเงินเนี่ยน่าจะมีอาวุธหลากหลายนะครับตามสไตล์ของมวยภาคเหนือนะครับ ประเภทบูดุดันหัวจิตหัวใจดี สำหรับร่างกายแข็งแกร่งครับแต่ว่าคนที่ให้คำตอบเนี่ยว่าเขาจะชนะหรือไม่คือก้องโนนทองวันนี้ครับ ถือว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะเล็กแต่ว่าก็ได้หนานะครับ ดูแล้วนี่น่าจะมีลำหนักลำโค่นที่ดีเหมือนกัน
ใครที่มีเพื่อนฝูงพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่ชื่นชอบมวยก็ฝากบอกผ่านไลน์เลยนะครับว่ามาแล้วครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับทาง เจ เค เอ็น สิบแปด แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเราก็ย้ำกันเลยนะครับว่าดูผ่านโลกออนไลน์ได้ครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเผื่อใครอาจจะไม่สะดวก อยู่ที่บ้านนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็เข้าไปดูออนไลน์ได้ครับ
นะครับ ก็ดูกัน ง่ายได้ครับ มวยเด็ดสังเวียนเดือดตอนนี้เป็นรายการที่ฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วครับ เปิดตัวมาแค่ไม่กี่เดือน
เอาครับแหมก้องโนนทองก็ยังดูชั้นดูเชิงอยู่นะครับ พยายามที่จะเตะตัดล่างหาจุดอ่อนของคู่ชก ขณะที่คนหลังเขาก็ยังคงจะ ไม่ออกเยอะครับ ค่อยๆขยับมา สัมผัสเสียงและทรงพลังของเชอร์แมนได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับติดต่อติดตามกันต่อเลยครับยกที่สอง
อ่ะยกสองครับห้ามกระพริบตาครับประเภทอาวุธหนักแรงเลยนะครับนี่คือมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับในการทำงานของซุปเปอร์จีครับคุณจีรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับทุกวันเสาร์นะครับเราเจอกันสองชั่วโมงครึ่งเลยครับกับห้าคู่มวยในสายงานของเพชรยินดีครับมุมแดงนี่ก้องโนนทองจากขอนแก่นอ่ะพยายามจะโอ้โหชวนทะเลาะแม่แต่ว่าหักล้มไปแล้วครับแม่ตัวเล็กหักตัวใหญ่ล้มเลยครับ
กว่าจะหักได้ก็รับแข้งขวาไปก่อนครับก้องโนนทองเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองพอสมควรครับ รับบ่อยๆไม่ได้ครับแข้งขวาต้องมีติดบังเอาไว้ก่อน ก้องโนนทองในประเภทใจถึงครับเดินเบียดเดินลุยเข้าหา
นี่ฮะดูพยายามเดินขู่เลยนะครับ คู่นี้นี่อายุเท่ากันนะครับยี่สิบเอ็ดปี ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันแล้วครับเอาดูวงในบ้าง วงในเอาเสียไปทีนะครับก้องโนนทองแหมจะหักล้มอีกแล้วครับ แต่ว่างวดนี้นี่คนหลังเขาไม่ล้ม
คนหลังเขาจะเริ่มจะรู้ทันครับโดนหักล้มไปสองสามครั้ง ตอนนี้ก็ยืนมวยให้แน่นขึ้นครับอ้าวซ้ายมาครับก้องโนนทอง คนหลังเขายกนี้ดูว่าจะเติมเกมบุกแล้วครับ ไปถอยแบบนี้นี่อนาคตไม่สดใสครับ
ยกนี้ยกสองนะครับ อยากโชว์อยากฉายอยากจะออกอะไรต้องออกเลยนะครับ นี่คือเวทีให้ทุกท่านได้โชว์กันครับ อ่าขยับมาพยายามจะ ออกออกซ้ายออกขวานะครับคนหลังเขาครับอ่าชื่อนี้นี่ก็แน่นอนนะครับอย่างที่พี่น้อยและคุณกุ้ยบอกนะครับก็มาจากเชียงรายครับ อ่าประเภทแบบปอดใหญ่ไปแรงอยู่แล้วครับวิ่งขึ้นดอยครับพวกนี้
เรียกว่าห้ายกไม่มีหมดครับคนหลังเขา ยิงมาอยู่กับไทยแลนด์ปินชัยแล้วซึ่งถือว่าเป็นเทรนเนอร์จอมฟิตครับ แพ้เหลี่ยมไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดแพ้หมดแรงนี่คุยกันยาว
แต่ดูแผนของก้องโนนทองต้นๆนี่พยายามที่จะตัดกำลังของคนหลังเขาเลยนะครับ มีทั้งลูกหลักเหลี่ยมมีทั้งเกี่ยวขา ก็พยายามที่จะตัดกำลังคู่ต่อสู้ได้มากที่สุดแหละครับ ขยับเดินต่อก้องโนนทองแหมเกรงหมัดแน่นเลยครับแต่ว่าเตะตัดล่าง โอ้ยโดนหมัดไปครับ
เริ่มมีบวกมาครับทางด้านคนมุก
อ่า
คนหลังเขาครับ จับในได้ก้องโนนทองโอ้ยเด้งเข่าขวามาเอาละครับมาประลองกำลังครับวัดไปที่พลังข้อแขนครับ
เอาละครับเอาละครับแม่จังหวะจับของคนหลังเขานี่ก็ถือว่าจับได้ดีเลยนะครับและรูปร่างแกใหญ่ด้วยครับอ่ะใหญ่แบบนี้ต้องติดตามเลยครับใหญ่ถูกทหารหรือว่าใหญ่ไม่ถูกทหารครับ
มาดูกันต่อครับก็ยังเป็นก้องโนนทองหนึ่งบวกหนึ่งสองมาครับคนหลังเขาเริ่มจะมีทีเด็ดที่ขาดเข้ามาสู้แล้วครับตอนนี้ ได้เห็นฤทธิ์เดชมา ก้องโนนทองไม่สนใจครับเดินหน้าลุย ไล่จีแล้วตอนไปที่บริเวณหน้าบ้านตัวเองครับมุมแดง
ดูเดินตัดเวทีจนเหนื่อยแล้วครับ ต้องถอยออกมาบ้างอ่ะ
ก็คงจะได้แก้มือแวววาวตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เปิดหัวครับยกที่สามครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดทางหน้าจอช่อง เจ เค เอ็น สิบแปดนะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ครับอ่ะใครอยู่ใครไปครับคู่นี้นี่อาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับแต่ว่ายังเป็นก้องโนนทองขยับตัดเวทีเดินหาเหมือนเดิมครับ
ครับใจถึงกว่าว่ากันอย่างนั้นครับก้องโนนทองเดินแล้วทำได้ดีก็ต้องเดินต่อครับก้องโนนทอง เทรนเนอร์นี่คือที่หนึ่งอ้วนสัมพันธ์ก็ประเภทขาบู๊ขาลุยครับ ถอดวิชามาก็ลูกน้องก็เดินตามครับนี่แหละครับ ประเภทชอบแลกชอบลุยครับก้องโนนทอง
โอ้เริ่มที่จะลงทุนมากขึ้นแล้วนะครับ ก้องโนนทองนี่หายใจรดต้นคอเลยเบียดติดๆครับ แต่จังหวะนี้ก็ให้กรรมการแยกออกมาก่อนครับกลางเวทีเอาขยับเดินบ้างแล้วครับคนหลังเขา ต้องสู้แล้วนะครับยกสามแล้ว คิดอะไรทำอะไรต้องออกครับเอาแล้วครับแข้งขวาแม่แต่ว่าเจอเกี่ยวล้มไป
ช่วงล่างนี่ดูว่าคนหลังเขาความแข็งแรงนี่อาจจะเป็นรองก้องก้องนนทองเล็กๆนะครับอ่ะแต่ไม่แน่ครับเพราะว่าอาวุธมวยใกล้เคียงอ้าวมีศอกงัดมา อ่ะติดตัวออกออกได้ไหมถ้าออกไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับ
กรรมการสับมือชกต่อครับก้องโนนทองก็เป็นเกมเดิมๆครับเกมที่พยายามเดินเบียดเข้าหานี่แหละครับก้องโนนทองเพื่อสร้างสรรค์เกมบุกครับเดินหน้าลุยต่อก้องโนนทอง คนหลังเขายังจะโอ้เตะขวามาคืนมาด้วยแข้งขวาครับก้องโนนทองเอาละครับเกมเริ่มเดือดครับ
โอ้ทีต่อทีเริ่มที่จะเห็นอาวุธกันแล้วนะครับ แข้งขวาศอกขวาครับของคนหลังเขา ส่วนก้องโนนทองครับยังเดินอยู่ครับเอาศอกด้วยครับ เอาแล้วครับแม่ได้ถึงจุดเดือดกันแล้วครับในช่วงของกลางยกที่สาม
อาวุธมวยครบเครื่องเลยนะครับทั้งคู่ครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่มีหมด อ่ะก้องนนทองก็ ขยับทีละนิดครับหาช่องเจาะอยู่นะครับคนหลังเขานี่รอให้ก้องนนทองนี่บุกเข้ามาอยู่แล้วแม่กรรมการบอกว่ายกนี้ยกสามแล้วไอ้น้องออกเยอะๆหน่อย
มาแล้วครับรอคิดคิดนานไม่ได้ครับ คิดได้ต้องทำได้ครับมวยคู่นี้เอาละครับ คนหลังเขาเริ่มจะบวกเกมมากขึ้นอืม ก้องนนทองตอนนี้แม่เกมดูว่าจะ เบาไปนิดนึงครับ จังหวะเดินไม่ค่อยจะมีตอนนี้ก้องนนทอง
เอาแล้วครับแม่มีเสียหลักไปเหมือนกันโอ้โห หลังจากที่กรรมการเตือนแรงๆไปครับตอนนี้คนหลังเขาครับเริ่มที่จะใส่เกียร์หน้าแล้วฮะ ขยับขยับเข้าไปมีหมัดด้วยเตะตามครับด้วยแข้งขวา
อืมเอาละครับแข้งขวาในฝั่งแข้งเข้าไปครับเตะลอดกาดครับกล้องทางด้านคนภูเขาคนหลังเขาครับ ก้องนนทองตอนนี้ต้องเดินครับโอ้ยแข้งขวามาแข้งซ้ายมาครับก้องนนทองตอนนี้เริ่มจะคิดหนักครับ
โอ้ย
เอาละเอาละครับเกมเปิดแบบนี้ดูเดือดเร้าใจแล้วครับคนหลังเขาไม่ถอยแล้วอ้าวคีบมาตีมาจับเหลี่ยมนี้โอ้โหจับจับแข็งแรงเลยนะครับก้องนนทองครับมายังยังไม่ต่อเนื่องมันมันมันใกล้เชือกกรรมการเลยแยกก่อนครับ
<laughs> มาหาความชัดเจนกันต่อครับ ก้องนนทองเดินหน้าบุกเข้ามา คนหลังเขาแม่ออกมาต้อนรับอีกแล้วครับแหมหมดยกก่อนครับ
แค่คู่แรกโอ้โหศอกดูเดือดเร้าใจแล้วเอาบวกกันมามามาฟันกันไปฟันกันมาเอาละครับแพ้สนามเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ
โอ้โหดูครับแม่แฟนมวยอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนเลยนะครับ โอ้ดูคนหลังเขาครับแกกะมาวัดเลยครับดูจากภาษากายของเขาแล้ว
เอาละครับ
โอ้แต่ว่าก้องนนทองก็ไม่สนนะครับบวกด้วย
ชอบอยู่แล้วครับเกมแบบนี้ก้องนนทองคนหลังเขาตอนนี้ไม่หนีครับ เล่นจังหวะหาจังหวะฟันศอกมางามๆครับจังหวะล็อกในจากก้องก้องนนทองสับศอกขวาครับงูคนหลังเขาลูกนี้แม่มีอาการเล็กน้อยครับก้องนนทอง
โอ้โห
ตั้งสติแล้วก็เดินหน้าลุยต่อ
ดูครับแม่ศอกน่ากลัวนะครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่มาถอยแล้วครับโดนลำตัวเข้าไปอาการเป็นครับแม่เตะขึ้นคอเลยครับ โอ้ดีว่าไม่หล่นนะครับ
อ่ะ
โอ้
อ่ะก้องนนทองก็ไล่ตอนไล่ตอนเหมือนเดิมครับอ้าวท้องท้องอ่ามีหมัดเป็นอาวุธหลักนะครับคนหลังเขารอบวกอ่าแต่ว่าโดนแล้วอย่ามีอาการนะครับก้องนนทองขยับหาอ่าช่วงเสียเปรียบครับต้องสืบลึกๆต่อยท้องสวนหมัดมาบวกเอามาหมัดโดนหน้าโดนหน้าหงายเหมือนกันครับ
โอ้ยพยายามเล่นเป้าใหญ่ไปก่อนครับก้องนนทองยิงเป้าใหญ่แล้วขึ้นบนครับพยายามเน้นหมัดมาสู้โอ้คนหลังเขาตอนนี้เริ่มจะเสียขบวนครับรับเยอะๆไม่ดีครับคนหลังเขาอ้าวบวกมาแหมออกอาการเปครับคนหลังเขา ก้องนนทองนาทีนี้ได้ใจครับเดินหน้าลุย
โอ้อาการไม่ดีแล้วครับตอนนี้คนหลังเขาโดนลำตัวเข้าไปครับต้องถอยกรูดเลยทีเดียวครับแต่ว่าก้องนนทองไม่สนครับเอาแล้วครับลำตัว ขยับเดินต่อเก่งหมัดได้นะครับโอ้เข้าที่ใบหน้าครับหมัดขวาโอ้ดูครับไล่ทุบเลยตอนนี้
อาการมวยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับคนหลังเข่าครับแหม่โดนแล้วมีหยุดเนี่ยครับแหม่แล้วโดนท้องเหมือนจะผวาผวาเหมือนกันครับก้องโนนทองเห็นช่องแล้วครับแบบนี้
นี่แหละครับโดนแล้วออกการสายย่อครับคนหลังเขาโอ้ยพยายามดักเสียบมา ก้องนนทองได้ใจครับโอ้ยต่อยลำตัวเป็นการใหญ่ครับเล็งไปที่หน้าท้องครับต่อยตรงนั้นแหละครับเอาเสียบซ้ายมาจับในแล้วจะยกยกไม่ทันครับก้องนนทอง
โอ้โดนหมัดชุดใหญ่เข้าไปครับตอนนี้คนหลังเขาครับ เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาเหมือนกันครับโดนหน้าไม่เป็นไรอย่าโดนท้องครับวงในบ้างเสียบโอ้โหดูครับเอาโต้คืนมาเหมือนกันตีเข้าไปครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับแม่ได้เรื่องเลย
อ่ามีหลายก๊อกเหมือนกันนะครับคนหลังเขาครับต้องขยันโต้หน่อยนะครับอ้าวถ้าเอาถ้าโต้แบบนี้นี่เอาเอาเอาแม่เหมือนจะหยุดคิดเหมือนกันครับก้องโนนทอง
หยุดไม่ได้ครับก้องโนนทองเดินได้ต้องเดินครับหยุดคิดนี่แข้งงามๆมาอีกแล้วครับโอ้ยมาแล้วคนหลังเขาเตะขวาลูกนี้โอ้ยเตะฝังแข้งครับ เอาละก้องนนทองยังไงต่อครับเดินหน้าลุยต่อพยายามเดินจี้เดินเบียดเหมือนเดิมครับ
โอ้ดูครับแม่คู่นี้นี่ได้บิดได้ซ้ายตลอดเลยนะครับแม่สถานการณ์นี่มันพลิกไปพลิกมาหลายตลบเหลือเกินก้องโนนทองขยับเดินเกรงหมัดแน่นครับหมัดขวาทิ้งไปขวาไม่โดนไม่ถึงครับแต่ว่าเข่าซ้ายครับของทาง
นะครับสุดท้ายแล้วนี่เป็นเกมการชกชิงดำไกลๆแล้วครับยกนี้คนหลังเขาไม่คิดนานโอ้ลูกนี้เสียบซ้ายแต่โดนหักทิ้งไปครับเอาแล้วครับ
ครับแหมมีเวลาอีกไม่มากนะครับคิดทำอะไรก็ต้องรีบแล้วครับตอนนี้ทั้งคู่เลยครับเอาเขาเสียบเข้าไปครับคนหลังเขาตั้งแขนได้มีศอกด้วยครับแล้วตีเข้าไปอีกทีนะครับ โอ้ก้องนนทองครับตอนนี้โดนเข้าไปชุดเล็กๆครับในช่วงต้นยก
นี่แหละครับยกห้านี่กลายเป็นทางคนหลังเขาเสียบโอ้ย
เอาอุ้ย
กระชากมาเสียบก็เอาแล้วครับโอ้ยสวยสดเหลือเกินครับยกนี้ครับโอ้ยได้ครับเริ่มทำได้ครับก้องคนหลังเขา
แม่พอเดินเสียบแล้วน่ากลัวเลยครับอ้าวแทงเข่าเข้าไปคืนด้วยแข้งตีเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วครับคนหลังเขาครับโอ้โห แม่ทำท่าแย่ในช่วงต้นพอเดินแล้วดูดีเลยครับโอ้โห
นี่แหละครับเกมการชกเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับคนหลังเขาต่อยท้องมาต่อยลำตัวโอ้ยก้องนนทองเริ่มจะเสียขบวนครับ จับในแล้วหาจังหวะโอ้ยไปโดนชิงเสียบก่อนครับคนหลังเขาเอาละก้องนนทองเริ่มเข้าสู่เกมได้แล้วตอนนี้ครับ
โอ้ดูครับโดนเข่าไปชุดใหญ่ๆครับแต่ว่าตอนนี้นี่ก้องนนทองครับแม่ถึงกับเป่าปากครับโดนเข่าไปอีกแล้ว เอามีหมัดสวนเข้ามาเอาแม่แต่โดนหมัดก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับคนหลังเขาแม่ทำได้ครับแต่ว่าโดนบ้างเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับเอาตอนนี้นี่ต้องบอกว่าอยู่กันที่ท่าทรหดแล้วครับว่าใครดีกว่ากัน
อ้าวก๊อกก๊อกสุดท้ายครับใครมีงัดมาเลยครับอีกนาทีครึ่ง อ่ะก้องนนทองก้องนนทองเหมือนจะผ่อนเกมคนหลังเขาเอาไงดีครับเอาไงดีครับคนหลังเขาครับ
คนหลังเขานี่ชำชำเลืองมองพี่เดียครับพี่เลี้ยงบอกต้องเดินครับ โอกาสยังพอมีครับอยู่ที่ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ
โอ้เข่าเนี่ยยัดไส้สวยๆครับแต่ว่า คือถ้าเดินอีกนิดนึงเนี่ยก็น่าจะได้เฮกว่านี้นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับต้องเดินต้องทำครับ เวลามีเท่ากันอยู่ที่ว่าโอกาสในใครจะหยิบฉวยได้ดีกว่ากันแล้วครับ
เอาครับแม่เตะวืดไปอีกครับตอนนี้ก้องนนทองเหมือนจะมั่นใจแล้วครับนี่ฮะส่วนทางด้านคนหลังเขานี่ก็มั่นใจเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงต้นเกมนี่ได้เข่าชุดสวยๆอยู่ครับอ้าวแต่ตัดสินใจใหม่ครับอีกสี่สิบห้าวินาทีครับต้องเดินให้สุดต้องไปให้ถึงครับ
อ่ะเวลายังเหลือครับอ่ะโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย อ่าเหลืออีกสามสิบห้าวิครับ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับอยากจะทำอะไรต้องทำเลยครับ
เวลาก็มีครับแหมต่างฝ่ายต่างมั่นใจดูแล้วนี่ต้องมีคนผิดหวังครับ
โอ้เอาครับ
เสียดายเวลาแทนครับจะออกต้องรีบออกคิดได้ต้องทำได้ครับยกนี้ แหมดูว่าทั้งคู่นี่พร้อมใจกันเต็มกันแล้วครับ
อ่ะแบบนี้อยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านแล้วนะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวกรรมการธงชัยทองเสวกแล้วก็กรรมการอารันนุชกลางครับ
โอ้
คู่แรกก็โอ้โหต้องบอกว่าสนุกเร้าใจแล้วครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับพอจบคู่นี้คู่ต่อไปก็เป็นตาต้ายวนบ้านแท่นกับโยธินดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าคู่นี้จะ ตกไปอยู่ที่ใครครับชัยชนะครับ แดงนี่ขอนแก่นน้ำเงินเชียงรายไปไหนไป อีกใบหนึ่งมา
เสียวเหลือเกิน
อีกใบหนึ่ง
โอ
โอ
เสมอกันโอ้โห้เสียดายแทนนะครับน่าจะหาความชัดเจนมากกว่านี้ครับ
้
เจ้าครับ
โอ้โหดู